โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นี่นะครับวันนี้ผมไม่ได้พามาเล่นมายากลนะผมพามาดูนี่ คุณเชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดไหมผมเชื่อนะทุกวันนี้ผมก็ยังเชื่อสนิทใจเลยและผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละท่านผู้ชมผมก็เลยพบตัวนี้นะครับมันเป็นเหรียญจีนนำโชคนั่นเอง สั่งมาจาก Lazada มีชื่อเรียกว่า Money Amulet ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นสายมูนะสายมูที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังที่แบบว่าพวกเหรียญนำโชคอะไรส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบพวกเหรียญจีนอะไรอย่างนี้นะครับพวกเครื่องรางของขลังอะไรท่านผู้ชมแต่ผมจะเลือกที่จะพกตัวนี้ครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าเหรียญจีนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องหมายของความมั่งคั่งยั่งยืนนะครับมันเป็นเหรียญนำโชคนะครับมีชื่อเรียกว่า Money Amulet ผมก็ชอบพกติดตัวไว้นะครับโดยหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับมันจะนำพาโชคก้อนใหญ่มาให้ผมรอดูนะครับถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่นะ ผมจะทำคลิปให้ดูโอเคไหมคืออันดับแรกนะครับเขาบอกว่าการที่คนเราเนี่ยจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวแล้วก็ความคิดหลายๆคนที่ว่าผมลองไปฟังว่าเขารู้สึกยังไงหรือว่าบางคนเขาทำยังไงถึงว่าถูกนู่นนี่นั่นผมฟังมาเยอะมากนะด้วยความที่เราเป็นสายมูใช่ไหม เขาบอกว่ามันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือกฎของแรงดึงดูดนั่นเองกฎของแรงดึงดูดเนี่ยเขาบอกว่าคนเราทุกคนนะมันมีแหละแต่ว่าเอามาใช้ไม่เป็นนะครับ ทุกวันนี้ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่ากฎแห่งแรงดึงดูดมันมีจริงนะครับท่านผู้ชมมันมีจริงจริงๆนี่แหละ แต่ว่าเราเอามันมาใช้ไม่เป็นนะครับ เขาบอกว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยวิธีใช้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราแบบ ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนั้นน่ะสิ่งหนึ่งสมมติว่าเราอยากถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมเราก็ต้องคิดตลอดว่าเรานี่แหละเป็นคนที่โชคดีบอกกับตัวเองทุกเช้าทุกวันก่อนนอนนู่นนี่นั่นว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันถูกรางวัลที่หนึ่งทุกวันอย่างเงี้ย นี่คือการใช้กฎของแรงดึงดูดผมเคย คิดนะเหมือนตอนนั้นผมเคยคิดว่า ผมอยากได้โทรศัพท์จากเครื่องหนึ่งอยากได้เครื่องใหม่ ผมก็เลยคิดมาตลอดว่าผมต้องได้เครื่องใหม่ผมต้องได้รุ่นนี้ได้รุ่นนี้ตอนที่ผมเรียนอยู่ผมก็คิดมาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง ผมได้โทรศัพท์เครื่องนี้จริงๆนี่เครื่องที่กำลังถ่ายคลิปนี่จริงๆเลยผมเชื่อทุกวันนี้ผมก็ยังเชื่อตลอดว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนี้มันมีอยู่จริง ผมได้พิสูจน์มาแล้วโดยการที่ผมอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้สุดท้ายผมก็ได้มันมาจริงๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรา เชื่อเรื่องกฎดึงดูดเสมอไปแล้วเราจะประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นเราต้องขยันแล้วก็ทำงานเก็บเงินเยอะๆนะครับวางแผนการเงินดีๆแล้วก็เก็บเงินดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำงานให้ถูกที่อันนี้ผมว่าอย่างนั้นมันก็ยั่งยืนมากกว่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นคนที่แบบชอบเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช้วิธีนี้ก็น่าจะโอเคนะครับก็คือ หลายๆคนก็มีความเชื่อนู่นนี่นั่นว่าขนาดหลักกิโลยังพากันไปไหว้ขอหวยขออะไรเลยครับแค่แบบเราตั้งจิตกับตัวเองว่าเอ้ยฉันนี่แหละคือ คนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่เสียหายอะไรหรอกครับท่านผู้ชมมันอยู่ที่ความเชื่อบางคนก็ไป ไหว้หลักกิโลบางคนไปไหว้ต้นไม้บางคนก็ไหว้ต้นกล้วยดีไม่ดีบางคนก็ไปไหว้เด็กเลยครับท่านผู้ชมมันก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม มันก็จะมีเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันเทคนิคของผมเนี่ยผมจะบอกกับตัวเองตลอดเลยว่าฉันนี่แหละคือคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง100 ล้านเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย มันเวอร์ไปปะ นั่นแหละครับถ้าเราคิดแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราคิดเนี่ยไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกครับแค่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราต้องการสิ่งนี้นะและเรารู้สึกดีกับสิ่งนี้เรา อยากถูกรางวัลที่หนึ่งสักครั้งหนึ่งแล้วเราบอกตัวเองว่าเนี่ยตอนนี้เราถูกแล้วนะรางวัลที่หนึ่ง ทุกเช้าทำงานด้วยเราก็บอกว่าอ๋อเรานี่แหละเป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ลองใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆครับคิด กับตัวเองบอกกับตัวเองอวยตัวเองแต่ไม่ต้องแบบไปบอกคนอื่นนู่นนี่นั่นหรอกครับอวยแค่ตัวเองให้ตัวเองรู้คนเดียวพอทำตัวให้มีความสุข และโชคก้อนใหญ่นั้นก็จะมาหาเราเองดีดนิ้วทีหนึ่ง สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k.Diy นะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นมายากลอะไรหรือว่าจะพาทำอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ